ไผก็ถืกแต่เขาถิ้ม กูบ่ดีหม้องใดวะ ฮักไผก็ถืกแต่เขาถิ้ม
บ่ว่า อย่าคิดมาก จักแล้วเนาะอีแม่บอกกูแหม จังใดจังใด
มันสิว่าจั่งใดวะ
อีจังใด <laughs> บอกแหม่ มึงไปกอดกับไผมา สายเหลืองติ
สายเหลืองอิหยังอยู่นี่
เอา <laughs> สายเหลืองเนาะ
เดี๋ยวเด้อ สายเหลือง สายเหลืองอิหยัง
แล้วก็เฮ็ดหน้าเศร้าบ่ แล้วก็บ่ปาก
กวนตีนกวนตีนแล้วมึง
เออกวนตีน
กวนตีนแล้วมึงอ่ะ
เออแล้วก็เศร้าแม่นบ่ มึงแปลกๆนะมื้อนี้มึงเป็นหยัง
คิด มันเป็นความคิด
อ๋อ
<laughs>
พร้อมแล้วสั่งเลยนะเลข
พร้อมแล้วครับ
มื้อเช้ามึงเฮ็ดหยังมา อีแมวบอกกูว่ามึง
เฮ็ดหยัง
ไปหากอดกับผู้ชายมาติ
เป็นบ้าบ่ กอดผู้ชายจั่งใดอยู่เนี่ย
จักแล้วเนาะ อีจังใด มึงบอกสู่กูฟังว่า
จั่งใดอิหยังอยู่เนี่ย
อีจังใดจังใดเว้าบอกดู
จั่งใดอิหยัง
เอ้า มึงสายเหลืองติ
อิหยังสายเหลือง
โอ้ยบักนี้บ่รู้จักสายเหลือง มึงไปกอดกับผู้ชายมาติมื้อเช้านี่อีแม่บอกกู
กวนตีนแล้วมึงอ่ะ
ว่าแต่มื้อนี้มึงแปลกๆนะ เป็นหยัง คัด เอา
Action
มื้อเช้ามึงเฮ็ดหยังมา
เฮ็ดหยัง
อีแม่บอกกูว่ามึงไปกอดกับผู้ชายมาติ
กอดกับผู้ชายจั่งใดอยู่เนี่ย
เอา
กวนตีนแล้วมึงอ่ะ
จักแล้วเนาะ
มั่ว
เฮ้ยจังใด
อิหยังจั่งใด
จังใดดูนี่บอกกูตัว มึงเป็นสายเหลืองติ
บ่ตลกเลย สายเหลืองอิหยังอีกเนี่ย
เอา จักแล้วเนาะ ว่าแต่ว่ามื้อนี้มึงแปลกๆนะ มึงเป็นหยัง เอ้า
ก็ถือว่ากูเป็นคน
2 Action
มื้อเช้ามึงไปเฮ็ดหยังมา
เป็นอิหยัง
จักแล้วเนาะอีแม่บอกกูว่ามึงไปหากอดกับผู้ชายมาติ
มึงเป็นบ้าบ่ ผู้ชายผู้เซ่ทางใดอยู่เนี่ย
อี
มั่วแล้วมึงอ่ะ
จังใดจังใด จังใด
โอ้ย
ไปกอดผู้ชายมาก็มาบอกกู
เฮ้ย
สายเหลืองติ
อิหยังสายเหลือง
เอาจักแล้ว สายเหลืองไง ว่าแต่มื้อนี้มึงแปลกๆนะ มึงเป็นหยังอะ
กูเป็นคน
อ้าวอ้าวกวนตีน อุตส่าห์ถามดีๆนะนี่
มึงมากวนตีนกูอะ
ขอโทษครับ มึงไปเห็นหยังมาเมื่อเช้า หน้าตาแบบนี้ เพี้ยนบ่ขึ้นนี่เพี้ยนบ่
พอมันรวยมันหลุบล้อ
ด้วยสร้างแมงแล้วนิสัยบ่ดีเนาะ
เขาบ่ดีหม้องไหนวะเพื่อน
อย่าไปคิดมาก พวกเขาอ่ะ ทั้งรอทั้งเลือกได้อยู่แล้ว จะหาคิดอย่างไรหาเอาใหม่ตัวสาวผู้สาว ผู้ยิ่งอะนะมันก็คือเหล่าขาวนั่นแหละ
เฮ้ยจั่งใดวะเพื่อน
แรง แต่ราคาถูก
เอ๊ะ โอ้บอกถึงใจอีไปโอ้ยหอมจากบาทได้มียังดีไหม
เอา กูคิดได้นี่
เอา
กูคิดได้นี่
คิดอีหยังของมึงเนี่ย
จักแล้วเนาะเฮ็ดจังซี่กูคิดแล้ว
หามเลย
เอาแค่นี้ก็ได้ละมั้ง
แม่นบ่
Action.
ไม่เห็นบทเนาะใช่ไหม ปาติโท บักบ๊อบบี้ขี่กล่องไง
เออ
มันจะมากล้าเฮ็ดกับหมู่กับพวกขนาดนี้วะ เฮ็ดจังซี่มันขี่ใจกันคักแน่เด้นี่
นี่ละ เขามันรวย มันบอกว่ามันรูปหล่อกว่ากู
รอรวยสั่งแมงแล้วเนาะ นิสัยบ่ดีวะ
เขาบ่ดีหม้องใดวะเพื่อน
อย่าไปคิดหลาย พวกเฮาอ่ะมันรอเลือกได้อยู่แล้วหาใหม่ยามใดก็ได้ภาษาผู้สาว ผู้หญิงอะนะไม่คือจังเหล่าขาวนั่นล่ะ
จั่งใด
แรง แต่ราคาถูก
เอ๊ะ เอ๊ะถือใจกูดีไว้แรงไม่หอมจากบาทนะ
เอาเยอะเนี่ยเดี๋ยว อย่า มึงมาคิดแต่กูคิด
เอาเพื่อนกันเพื่อนกันเพื่อนกัน
อย่ามันสิเสียคน
อืม
คัด